ข้อดีของการใช้เบนซ์ทุกรุ่นนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่าแบบละเอียดเลยนะครับว่า เบนซ์เนี่ยรุ่นหลักๆมีอยู่สามรุ่น C E S C มันดียังไง เดี๋ยวไปดูว่า C มันดียังไง C ความ C เนี่ยคือความปราดเปรียวแคล่วคล่องว่องไวในการขับขี่นะครับ ประหยัดน้ำมันสูงมาก ดีไซน์เรียบหรู และก็ดูสปอร์ต ตัวนี้เป็นตัว C สามร้อย นะครับผม เรียบหรูและดูดีนะครับผม ความหรูหราเนี่ยที่ให้มาเนี่ยสำหรับ C นะครับตอบโจทย์กับวัยรุ่น ตอบโจทย์กับกลุ่มคนวัยทำงานเริ่มต้นนะครับผมผมบอกเลยว่า สิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาให้มาที่เขาอัดเข้ามาเนี่ยนะถือว่าเติมเต็ม ทุกความต้องการ ของผู้บริโภคณช่วง ช่วงอายุ ตอบโจทย์ได้ครบ ต่อมานะครับ E คุณดูความหรูหราของ E-Class ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาอัดเข้ามาให้ ภายนงภายในนะครับผมบอกเลยว่า E-Class เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีเครื่องยนต์ขุมกำลังที่ประหยัดน้ำมันสูงมาก ตัวนี้เป็นตัว E สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเป็น BlueTEC ด้วยเป็นไฮบริดด้วยนะครับผม ประหยัดน้ำมันสูงมากนะครับผม แล้วคุณดูลักษณะเนี่ยครับผมความหรูหราที่เขาให้มาทำไมเบนซ์ถึงโดดเด่นมากในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับความน่าใช้ความน่าเชื่อถือเพราะเขาให้แบรนด์ของเขามาเนี่ยคือ เขาให้แบรนด์ของเขาคือแบรนด์แบรนด์เขาระดับบนเลยนะครับผมใครใช้ก็รู้สึกว่าคนนั้นดูมีความมั่งคั่งร่ำรวยหรูหราไม่ต้องไม่ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยคุณใช้เบนซ์แล้วคุณจะเป็นคน ฐานะอะไร คือคุณฐานะรวยอะ <laughs> นะ คือคุณฐานะรวยคุณนิสัยรวยอะ คุณมีอยู่แค่สองลักษณะแค่นั้นเองแล้วยิ่งถ้าคุณใช้ S Class นะ คุณนิสัยเสียสุดๆคือคุณนิสัยรวยมากถูกไหม คุณเป็นคนนิสัยรวยมาก คุณมีนิสัยเดียวที่เขามองคุณนิสัยรวยอ่ะถูกไหม เออแค่นั้นเองครับผมผมถึงบอกว่าแล้วภายในออปชั่นที่เขาให้มาเนี่ยนะ มันคือหรูหราฟู่ฟ้าโอโถงจริงๆนะครับยิ่ง S Class เนี่ยทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ยคือเหมือนนั่งบน First Class เลย นี่คือหลายๆสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ว่า เบนซ์เนี่ยมันมีความน่าใช้ยังไง เลือกใช้เบนซ์ให้ถูก ถูกกับ อายุ ถูกกับ การทำงานของคุณนะครับ C Class วัยรุ่นวัยทำงาน E Class กึ่งกึ่งผู้บริหารนะครับใช้งานขับเองได้ S Class นั่งสบายโอโถงด้านหลังขับเองปลอดภัยไร้กังวลขอบคุณครับผม